สวัสดีครับพ้อกันอีกแล้วนะครับกับที่เอฟธนภัทรเจริญฟาร์มบ้านหลักดานตำบลหนองแวงโสภาอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นนะครับ จนช่วงเช้านะครับตัดหญ้าไนเป็นวันที่3นะครับวันนี้เป็นวันที่3ก็ตัดได้แล้วแถวนี้แถวที่3นะครับเนี่ย ตัดมือหนึ่งนะครับเนี่ยมือหนึ่งจับอันนี้ แล้วก็ถ่าย คลิปด้วย มือหนึ่งจับโทรศัพท์มือหนึ่งจับหางรถตัดหญ้านะครับอันนี้ตัดเกียร์2นะครับ ตัดเกียร์2นะครับ เร่งเครื่องก็ ประมาณ 80% นะครับเนี่ย เกียร์2หรือเกียร์3ก็ตัดเร็วดีนะ นะครับ แถวที่3จะตัด5แถวนะครับตัด5แถว ปกติจะตัด5แถว5แถวจะได้ประมาณ4ก้อนนะครับเพราะว่า มันขึ้นอยู่กับหญ้านะครับมันขึ้นอยู่กับหญ้า ขันหญ้ายาวนี่ตัดแถว2แถว3แถวมันก็ได้นะครับแต่ว่านี่หญ้ามันสั้นเนาะ หญ้ามันสั้นมันก็ประมาณนี้แหละครับขึ้นอยู่กับหญ้า หญ้าหนาก็ตัดหน่อยได้หลายหญ้าบางก็ตัดหลายได้หน่อยนะครับ ตัดทั้งหมด5แถวครับวันนี้ อันนี้ได้4แถวแล้วอีกรอบหนึ่ง แถวที่4ผมตัดที่หัวงานนะครับผมตัดไปหัวงานนะครับกินหัวงาน ทางตรงนี่ ตัด4แถวนะครับ ก็เป็นวันที่3นะครับเป็นหญ้าไนของเรานะครับรีบตัดแล้วก็รีบเคลียร์ออกนะครับเคลียร์แปลงบำรุงแล้วก็หว่านปุ๋ยใหม่นะครับ แปลงหญ้าไนของเรานะครับ มาทำตอนเช้าๆจะไม่ร้อนนะครับนี่ถึงหัวงานแล้วนะครับหัวงานทั้งนี้บ่ได้ ตัดเตรียมนะครับเดี๋ยวต้องกลับรถนะครับต้องวนกลับรถก่อน ถึงหัวงานแล้วโอเคครับขออนุญาตกลับรถก่อน กลับรถมาเรียบร้อยแล้วนะครับแถว สุดท้ายแล้วแถวที่5แล้ว แต่ว่าตัดฝั่งนี้4แถวนะครับแถวที่4แต่ว่าหัวงานผมตัดไว้แล้ว1 1 1ตัดไว้3แถวแล้วรวมกันเป็น5แถวนะครับเนี่ย อันนี้ตัดเกียร์2นะครับเนี่ย ถ่ายให้ดูระยะไกลให้ดูนะครับเนี่ย ตัดเกียร์2แล้ว เราต้องคุมหางนะครับคุมจับหางให้มันตรงอ่ะเขาเออนี่ยังก็ ตรงอ่ะ ตรงข้องเกานะครับเนี่ย ถ้าหญ้านะครับถ้าหญ้าไม่ยาวถ้าหญ้าพอดีนะครับหญ้ายาวพอดีมันก็จะไม่มีปัญหานะครับหญ้าในนะแต่ว่าถ้าปล่อยให้ยาวกว่านี้แล้วก็จะล้มจะล้มแล้วก็เฟี้ยแกนะครับตัดยากนะครับเนี่ยตัดสำนีพอดีนะครับเนี่ย ถ้ามันกำลังจะล้มนี่รีบตัดเลยนะครับ หรือว่าสังเกตเห็นมันออกดอกนะครับมันที่ออกดอกนะตัดโลดนะครับ เนี่ยเครื่องก็จะเหมาะสมนะครับไม่หนักเครื่องเกินไป ตัดได้รวดเร็วนะครับเนี่ย ถ้าเครื่องตัวนี้ถามว่าใช้ดีไหมครับก็ใช้ดีนะครับเนี่ยใช้ดีใน รูปแบบของแปลงหญ้าแบบนี้นะครับแปลงหญ้าที่มีขนาดค่อนข้างจะ มีพื้นที่นิดนึงนะครับ แปลงนี้1ไร่นะครับแปลงนี้1ไร่ก็ตัดสบายนะครับตัดไม่ถึง รอบละ ไม่นานนะครับไม่นานไม่ได้จับนาทีก็ตามที่ผมถ่ายนี่แหละครับไม่นานเท่าไหร่1รอบตัดวันละ5แถวก็พอนะครับตัดเสริมเฉยๆนะครับไม่ให้กิน ไม่ได้ให้กินหญ้า 100% นะให้อิ่ม 100% นะครับหญ้าจะได้กินอยู่ประมาณ 30% นะครับ นอกนั้นก็หากินเอง กินฟางนะครับ เสริมหญ้าเฉยๆ เพราะว่าหนึ่งต้องรีบเนี่ยเคลียร์ออกนะครับแปลงหญ้านี้ ว่าจะตัดให้ได้5วันนะครับแปลงนี้อย่างน้อย5วันตอนนี้ก็วันที่3แล้วนะครับ เพราะว่าตัดแล้วก็จะได้ไปตัดแปลงอื่นต่ออย่างนี้นะครับ ก็รอแปลงอื่นยาวด้วยนะครับยิ่งตัดได้เยอะยิ่งดีนะครับเนี่ยแปลงนี้ ยิ่งได้ตัด8วัน9วันได้ยิ่งดีนะครับให้หญ้า แปลงอื่นยาวด้วย แล้วก็รถม้วนของเรานะครับแต่ว่าวันนี้ไม่ได้ม้วนนะครับวันนี้ ก็จะตัดแล้วก็จะกวาดไว้ให้แล้วพี่ชายจะเอาเป็นคนเอาไปให้วัวกินนะครับ ต้องได้คุ้มหางนะครับออก ห้ามเอาว่าภาษาอีสานเราห้ามเหรอมันห้ามเหรอ เกียร์2ก็ตัดได้ดีนะครับเพราะว่าหญ้าไม่หนา แต่ว่าถ้าอันนี้ผมทดสเตอร์ลงมาทดรอบให้มันเดินช้าลงนะครับเกียร์2ถ้าเป็นสเตอร์เก่าก็น่าจะเดินเร็วกว่านี้นะครับเกียร์2น่าจะตัดลำบากนิดนึง ถ้าเจอหญ้าหนานี่เกียร์1ของผมเนี่ยไปได้เลยนะครับเร่งเครื่องใส่เลยเพราะว่าเพื่อผมทดสเตอร์ให้มันเดินช้าลงแล้วก็ให้รอบตัดมันเร็วขึ้นนะครับ เสร็จแล้วนะครับนี่วันนี้เรียบร้อยแล้วครับนี่ เช้านี้ก็เรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวขออนุญาตเอารถไปจอดก่อนนะครับ รถจอดก่อน ผ่อนเครื่องก่อนเนี่ยเรียบร้อยแล้วนะครับ เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวกวาด ไว้แล้วรถจอดไว้ ก็ตอนเย็นค่อยมาตัดอีกครับ ครับนี่ก็เอามาจอดคุมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ย จอดข้างกันนะครับเนี่ย ห่างกันกับเครื่องม้วนฟางนะครับจอดไว้นี่ เครื่องม้วนฟางเอามาม้วนจะจอดไว้นี่เลยนะครับแล้วก็คุมไว้กันแดดนะครับคุมกันแดดไว้ ก็เวลาใช้ก็เกษตรกรก็อย่าเติมน้ำมันเต็มนะครับเติมสักครึ่งถังนะครับหรือว่าต่ำกว่านั้นนะครับเติมบ่อยๆนะครับเพราะว่าถ้าเติมเยอะเวลาเราเลี้ยวเราได้คมหางลงมาเนี่ย น้ำมันมันจะเหี่ยออกนะครับพยายามเติมน้อยๆนะครับของผมไม่เติมเต็มสักทีนะครับ เพราะว่าเคยเติมแล้วมันบ่ไหวนะครับต้องเติมน้อยๆเติมมือต่อมือเลยนะครับเนี่ย อันนี้คุมไว้แล้วนะครับเดี๋ยวขออนุญาตมัดดีๆก่อน ครับคุมไว้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวไปรอกวาดนะครับทีนี้ นี่คือ ผลงานเช้านี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะกวาด เป็นแถวไว้นะครับเดี๋ยวพี่ชายก็จะมาเก็บไปให้วัวนะครับ นี่เช้านี้นะครับ แปลงหญ้าของเราไปกวาดก่อนนะครับ ครับนี่ก็กวาดเรียบร้อยแล้วนะครับ ใช้เวลาไปพอสมควรนะครับ กวาดนะนี่ กวาดไว้เป็นคู่สี่ละ นี่ กวาดตอมไว้เป็นคู่นะครับ ก็ ดีบ้างไม่ดีบ้างนะครับเพราะว่ามีหมาอยู่น้ำนะครับหมากับมะเรียนสะ ออกคือเก่าเนี่ยเดี๋ยวพี่ชายก็จะเอารถไถมาขนเอานะครับ โซลาร์เซลล์เขาก็อยู่หันละโซลาร์เซลล์ก็ลงพุ่นนะครับนี่ เสร็จสับเรียบร้อยแล้ว สองข้างนะครับ นี่ก็แม่นนะครับ เสียดายหญ้านะเขา โอ้นะครับเนี่ยปกติเขาก็จะเอาเครื่องม้วนตอนนี้อยู่ที่เพจร้านลีโคราชนะครับ 38,000 บาทนะครับเข้าไปใน Facebook ค้นหาว่าลีมอเตอร์โคราชนะครับแล้วก็สอบถามได้เลยนะครับมีรุ่นนี้รุ่นเดินตาม มันจะมีเครื่อง ดีเซลกับเครื่องเบนซินเครื่องเบนซิน 38,000 เครื่องดีเซลน่าจะ 53,000 ประมาณนี้แหละ ส่วนตัวนี้จะเป็นเพจของรุ่งเรืองการเกษตรนะครับตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 33,000 34,000นี่ประมาณนี้นะครับราคาคร่าวๆนะแต่ว่าตัวนี้ผมซื้อมามือสอง 24,000นะครับ 23,000 24,000นี่แหละตอนนี้นะครับเข้าไปชมในเพจได้อันนี้รุ่งเรืองการเกษตรนะครับขายอุปกรณ์ทำฟาร์มนะครับรถตัดหญ้าเครื่อง TMR รถ มีดตัดหญ้าหลายอย่างนะครับส่วนเพจร้านลีมอเตอร์โคราชก็ search เข้าไปเลยนะครับเป็นร้านขายเครื่องมือ อุปกรณ์มือสองจากญี่ปุ่นนะครับเครื่องมือการเกษตรนะครับรถดำนาก็มีรถเกี่ยวข้าวมีบัตรยางนะครับขอไปเบิ้ง ที่เกี่ยวกับอุปกรณ์การเกษตรนำเข้ามือสองจากญี่ปุ่นนะครับราคาถูกที่สุดในประเทศไทยแล้วล่ะนะที่ผมเบิ้งมานะครับ อยู่โน้นสูงโคราชนี่นะครับบ่ไกลจากผมในเบื้องพ้นแล้วก็โคราชนี่บ่ไกลผมก็เลย แต่ว่าเครื่องนี้ไม่ได้ซื้อมาจากโคราชนะครับเครื่องนี้ซื้อมาจากนครปฐมนะแต่ว่าเครื่องที่ผมซื้อมาจากโคราชเป็นเครื่องรถ เกี่ยวข้าว เดินตามรถเกี่ยวข้าวมัดแบบมัดก้อนนะครับที่ผมเคยเอาเสียวมาแปลงจอดอยู่ในกระท่อมผมพูดนะครับ แปลงไม่เสร็จสำเร็จนะครับ <laughs> จอดอยู่ ก็เห็นราคาถูกน่าใช้ก็เครื่องอัดฟางเครื่องอะไรก็มีนะครับผมเห็นราคาถูกผมก็แนะนำเกษตรกรเราถ้าใครสนใจก็เข้าไปดูได้นะครับดูในเพจเลยนะครับ ร้านลีมอเตอร์โคราชเข้าไปเลยนะครับมีสินค้าหลากหลายนะครับหลากหลาย สอบถามทักเพจโทรถามมันก็ได้นะครับ อันนี้ก็เรียบร้อยแล้ว1วัน ก็วันนี้เป็นวันที่3นะครับน่าจะพอได้อยู่ ที่3 4 5 6 7น่าจะเกือบอาทิตย์อยู่นะครับเกือบอาทิตย์ก็รอฝั่งนี้ยาวนะครับรอฝั่งนี้ยาว อันนี้ก็เดี๋ยวจะต่อท่อลงไปฝั่งนู้นให้นะครับเพราะว่าฝั่งนี้ก็น่าจะได้น้ำแล้ว เดี๋ยว ขออนุญาตต่อท่อสักพัก นี่ครับต่อท่อโซลาร์เซลล์นะครับโซลาร์เซลล์ก็คือถ้าปั๊มทำงานแล้วก็ต่อตรงลงแปลงหญ้าเลยนะครับเนี่ยต่อ จากปกติมันลงฝั่งนี้แล้วมันลงไปฝั่งนี้ถึงก็จะลงฝั่งนี้ให้มันไหลไปฝั่งนี้นะครับวันนี้วันที่2นะครับวันที่2ก็จะอยู่ในห้วงประมาณนี้นะครับส่วนหญ้ามันมาเลยของเราก็ยังไม่ได้เอารากเก่าหรือว่าต้นพันธุ์เก่าที่ตัดไว้ออกนะครับเพราะว่า ยังไม่มีเวลานะ พาเดินชมแปลงหญ้าสักหน่อยก่อนนะครับ พักไปน้ำนะครับเดี๋ยวก็ เตรียมตัวไปทำงานแล้ว เสร็จสับเรียบร้อยแล้วก็ไปก็เป็นหน้าที่ของพี่ชายนะครับที่จะ ได้ ตัดก็ปล่อยให้วัวกิน5 โมงเย็นนะครับ4 โมง 5 โมงเย็นนะครับนี่คือเอาเตรียมไปก่อนเก็บออกจาก กันแดดซะก่อนนะครับมันสิเหี่ยวเบิดนะครับต้องเก็บขึ้นไปไว้ก่อนนะครับ ต้องเก็บขึ้นไปไว้ก่อน นี่ก็พาเดินดูนะครับเพราะว่าแปลงนี้ก็จะเป็นแปลงที่จะตัดต่อไปนะครับแต่ว่า ดูสภาพแล้วก็ โอ้ ห่างมากนะครับปลูกแบบที่ผมปลูกแบบปั้นแห่งนะครับห่าง ห่างมาก แต่ก็ต้องได้ตัดออกนะครับถึงรอบแล้วก็ต้องตัดออกเพราะว่า ถ้าไม่ตัดก็ไม่โตนะครับยิ่งตัดยิ่งโตนะครับต้องบอกอย่างนั้นก่อนนะครับ รอบที่แล้วใส่น้ำแบบจุใจเลยนะครับให้น้ำแบบจุใจเลยเด้ นี่ เพื่อหญ้าหวายนะครับหญ้าหวายกับหญ้าในกับสู้กันนะครับ หญ้าหวายนะครับเนี่ย หญ้าหวายกับ ถ้ามีคู่แข่งก็ส่งสีแข่งขันนะครับหญ้าหวายแต่ว่าอยู่แต่เจ้าของกับบ่ค่อยเป็นไดแต่ว่าขันมีคู่แข่งก็สู้กันนะครับพร้อมสู้เนาะพี่ หญ้าหวายนะครับล้ำอวบๆนะครับนออวบๆเลยนะ ใหญ่ก็สู้หญ้าคนละเนี่ยบ่มีตาย แท่งหักขึ้นมาจากดินพุ่นนะครับเหงาอยู่ในดินพุ่น ลองสู้กันดูนะครับว่า อะไรจะชนะนะครับ ระหว่างหญ้าหวายกับหญ้าไหน ติดตามกันไประยะยาวๆนะครับ เนี่ย เบื้องหญ้าในกันสูกันนะครับว่าต้นอวบอวบอวบกันนะครับต้นอวบใหญ่เลยอันนี้ก็น่าจะ เกือบอาทิตย์นี่แหละเพราะว่าน้ำเพิ่งแห้งไปนะครับน้ำเพิ่งแห้ง น้ำเพิ่งแห้งนี่อันนี้คือตัดออกไปรอบที่แล้ว ตัดให้วัวกินไปรอบที่แล้วก็ ปล่อยน้ำขังนานนะครับนี่คือน้ำขังนาน น้ำขัง หลายอันนี้พด น้ำขังเยอะเกินไป น้ำขังเยอะก็ เป็นผลไม่ดีส่วนไอ้ที่ตายก็ตายนะครับไอ้ที่หน่อไม่แตกขึ้นมาก็ไม่แตกนะครับ ตรงนี้น่าจะใช้เวลานานพอสมควรนะครับดูรู้แล้วว่า <coughs> การทำแบบนี้ไม่เป็นผลดีต่อหญ้านะครับหมายถึงว่าตัดแล้วเอาน้ำลงเลยนะครับเอาน้ำลงขังไว้ 3-4 วันกว่าหญ้ามันจะ ฟื้น น้ำลงแช่ไว้นะครับแช่ 4-5 วันนี่คือกว่า หญ้ามันจะ ขึ้นมาเหนือน้ำมันก็ชะงักแล้วก็หนาสิ ตายน้ำแน่แล้ว ก็ ส่วนมากที่เขาเห็นทำกันอยู่ก็คือตัดแล้วก็ปล่อยให้สัก1อาทิตย์ก่อนแล้วก็รดน้ำนะครับ หรือว่ารดน้ำแล้วก็ปล่อยน้ำลงกลับคืนอย่างนี้นะครับ ไม่ให้น้ำขังนานนะครับ วัน2วันได้อยู่แต่ว่าถ้าเกิน 4-5 วันไปแล้วอ่ะ ตะหญ้าธรรมดาก็เน่านะครับ หญ้ามันก็ ชะงักนะครับ ผมดูแล้วแปลงนั้นนะที่จริงมันหนานะแปลงนั้นที่ผมตัดออกมันหนาเด้แต่พอตัดออกปุ๊บนะเอาน้ำใส่แล้วมันขังนานนะครับ5วัน ขังนานแล้วก็ใส่ฟืนใส่ปุ๋ยน้ำมาที่นี่ อันนี้เลยนะครับ เป็นแบบ หญ้าอย่างหญ้าวัชพืชไม่มีหรอกมีแต่หญ้าไหนนั่นแหละแต่ว่าหญ้าไหนก็ตายไปด้วยวัชพืชก็ตายไปด้วยนะครับ ตายไปน้ำกัน นะครับเพราะว่ามันเน่า มันน้ำขังโดนโผดมันเล่นเอา อ่ะโอเคครับนี่เสร็จสับเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวพี่ชายก็จะมาเตรียมตัวขนเดี๋ยว ผมก็จะพาไป เตรียมตัวแล้ว บรรยากาศนะครับ แปลงนี้ก็น่าจะได้ อันนี้เป็นวันที่3นะครับ วันที่4วันที่5วันที่6น่าจะได้7วันอยู่นะครับ อีก4วัน อีก4วันก็น่าจะได้อยู่เพราะว่ายังไม่ถึงครึ่งนะครับ ยังไม่ถึงครึ่งแปลง วันที่4ก็น่าจะถึงครึ่งแปลงแล้วก็ฝั่งนั้นก็3วันก็โอเค ก็จะเป็น จากที่ตัดก็จะได้ประมาณ7วันแปลงนี้7วัน พอหลังจาก7วันแล้วก็ดูว่าแปลงไหนพร้อมตัดหรือว่าอะไรพร้อมตัดก็จะลงแปลงนั้นนะครับ สลับตัดนะครับมาสลัดตับ เดี๋ยวพาเดินลงไปดูแปลงข้างล่างสักนิดก่อน นะ แปลงข้างล่างที่เราให้น้ำไปวัน ศุกร์หรือเปล่านะ วันเมื่อใด ให้น้ำไป จำไม่ได้นะให้ไปวันไหน แต่ว่ารอบนี้ให้ แห้งเร็วนะครับ แห้งเร็ว รอบนี้แห้งเร็วมาก <coughs> บอกเลยว่ารอบนี้น้ำแห้งเร็วมากนะครับ แห้งหมดแล้วนะครับนี่ เอ้ย แห้งยังไม่หมดนะครับนี่ยังแฉะๆอยู่ว่าวพิษนะครับนี่ พาเดินลงมาดูแปลงนะครับ โอ้ยอย่าลงไปลงไปมาเนาะนี่น้ำถ้าน้ำขังอย่างเงี้ยมันสิอึนนะครับ มันสิอึน อึนแล้วก็ ต้องรอให้แห้งแบบสนิทเลยนะครับ แห้งแบบแห้งคักๆนะครับให้น้ำบ่มีกินให้หญ้าบ่มีกินนะครับนี่ ก็แปลงนี้น่าจะปล่อยไว้สัก แปลงสุดท้ายที่จะตัดนะครับ เพราะว่ามันมีกลิ่นน้ำเนี่ย เพราะว่าเขาขังน้ำไว้คักแล้วพวกหญ้าพวกอย่างมันเน่านะครับหญ้ามันเน่าแล้วมันมีกลิ่นของหญ้าเน่านะครับ ต้องปล่อยให้แห้งๆพอแห้งๆแล้วก็ตัดไปให้วัวกินหมดนะครับ แล้วทีนี้ก็ เริ่มกระบวนการใหม่นะครับ อันนี้ อีก5วัน อันนี้อีก4วัน อันนั้นอีก4วัน5บวก8เป็น13 14 2สัปดาห์นะครับ2สัปดาห์2สัปดาห์ก็ลงแปลงนั้นได้อยู่นะครับ เดี๋ยวแปลงนั้นก็ปล่อยแห้งไป2สัปดาห์เลย ก็ได้อยู่ อันนี้คือวางแผนไว้นะครับ วางแผนไว้ เราค่อยมาดูกันนะครับ ว่าพอตัดหมดแล้วรอบตัดมันจะยังวนได้วนกลับมาตัดอีกรอบไหมนะครับ ป่ะโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ